สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้นะคะตีกะกำลังจะย่างไป บ้านป้าก้อยค่ะมีนัดกัน กินข้าวเนาะจ๊ะเนาะค่ะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาฮอดบ้านป้าก้อยแล้วจ้ะ มาถึงก็เห็นกลิ่นหอมๆเลยป้าก้อยทำซุปคุกกี้โอ้ย คุกกี้สูตรเดิมใช่ไหมป้าก้อย
เดิมค่ะ มีอะไรบ้าง
สูตรเดิม อันนี้มีเหมือนเดิมซอยป้าก้อยเฮดซุกี้คุกกี้ไม่ใช่ซุกี้คุกกี้นะจ๊ะนะเดี๋ยวตีจะครึ่งละป้าก้อยบอกว่าครึ่งให้บุบๆเอา ไม่ต้องทุบ ว่าสันวะ คนเห็ดเป็นกับคนเห็ดบ่เป็นนะจ๊ะ ช่วยกันช่วยกันป้าก้อยจะเฮ็ดให้กินกาแฟว่าสัน
เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ 250 กรัม น้ำตาล 180 กรัมนะคะ แล้วก็เม็ดลูกเกดลูกหยีอะไรนี่นะคะ ลูกเกดอ่ะ เม็ด องุ่นอบแห้งหรือว่าเราจะกินผลไม้ตัวอื่นก็ได้นะคะ ก็หลากหลายค่ะ อยากจะเดี๋ยวป้าก้อยมีอยู่ที่บ้านอันนี้ป้าก้อยก็เอาอันนี้นะคะแต่ป้าก้อยก็ชอบกินอันนี้อยู่
มาดู มาดู มาดูผักป้าก้อย โอ้โหป้าก้อย ยาว มันยืดหาแสงป้าก้อยต้องเอาขึ้นนี้ ต้องเอาขึ้นไว้ตรงนี้ เพราะแสงมันอยู่ตรงนี้ใช่
เหรอ อ่ะเขาบอกไม่ให้โดนแสงป้าก็เลยไม่เอาให้โดนแสง
บอสเจ้าดูของข่อยที่หลังมันแข็งแรง ต้นมันแข็งแรงจะตาย มันต้องโดน ถ้างั้นมันจะยืดหาแสงก้อยปั่นแล้วนะคะ
เอาไปแช่ข้างนอกแป๊บเดียวมันยังไม่เช็ดตัวเท่าไหร่
โอ้ ดู หิมะหน้าบ้านไม่ใช่ย่อยเหมือนกันนะเนี่ย สุดยอดจ้ะ
เนี่ยคุณพ่อเขาบอกว่าอยากให้ลูกมาเอาตรงระเบียงเนี่ยออกไปเพราะว่า
ใช่แต่มันหัก
ระเบียงมันจะพัง
มีแต่กดให้ปากก่อยด้วยจ้ะ คนทำเป็นกับคนทำไม่เป็นมันก็จะแบบงะๆนะทีนี้ ตกข้างเขาด้วย เซ็ตตัว อุ้ยอันนี้สวย อันนี้สวยมาก ไม่ต้องแบนขนาดนั้นหรอกเวลา เราอบมันจะได้ไม่ไหม้ อ๋อ
อะไรวะ
อันนี้ก็อบแล้วเด้อจ้า
โอ้ยอุ้ย
อุ้ย โอ้ยโอ้ อุ้ยเขาแบบอันนี้เร่งให้มันขึ้นมาตรงนี้เลย
ก็ให้มันขึ้นไปข้างบนนู้นไง
ฮะเออใช่ใช่ใช่
อื้อหือ
โอ้สวยมากเลยนะ
เออ
เอาไปแล้ว
เดี๋ยวเขาก็จะ
ถอยกลับมา
เมื่อวานเขาขึ้นมาถ่ายข้างบนให้นะ
เหรอ
แต่ขอโทษนะซ้ำมันจะแตกอย่างเงี้ยแหละแตกง่าย
เสร็จแล้วค่ะนี่ค่ะเราจะมา กินกับกาแฟกันฮ้อนๆนะจ๊ะ ชึบ ป้าก้อยบอกว่าดำเป็นนิดประสันวะ ที่ว่าพอดีละจ้ะ อย่างสวยงามแล้วเพิ่น สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องอีกรอบนึงจ้ะ มาค่ะมากินกาแฟกับ คุกกี้นี่จ้ะ ป้าก้อยเฮ็ดใหม่ๆหอมๆเลยจ้ะกับกาแฟ แก้วใหญ่ๆจ้ะ นี่พาปูโตนี่ตีซื้อมาฝากป้าก้อย จากสเปนเนาะค่ะเนาะ จะได้ตีซื้อมาให้เพิ่นนะคะเป็นใช้ มัดเป็นผ้าถุงเนาะแล้วมาปูโต๊ะ งามเลยค่ะพอดีโต๊ะเล่ากับใหญ่เนาะค่ะ พอดีมาจอเลยจ้ะสวยไปเลย แต่มันก็สิบางแน่นะคะ ต้องเอาผ้าให้มันก็ ผ้ากาวนะคะมาอัดเนาะมาอัดอีกรอบนึงมันจะได้หนาขึ้นมันจะได้หนักนะคะ ไม่งั้นก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นเทียนเนาะจ้ะเนาะเทียนเอามารีดจ้ะ ผ่านมันจะหนักขึ้น มันจะแข็งโตนะคะนี่แหละเทคนิคที่เคยเฮ็ดเนาะจ้ะ ไปส่งลูกแล้วก็แลกมาหาปักก้อยเลยจ้ะ วันนี้เพิ่นจะเฮ็ด ราดหน้าจ้ะราดหน้าทะเลสู่กิน กินแล้วก็สิแล่นลงไปรับลูกกลับบ้านจ้ะ มื้อนี้ตีใส่เสื้อกันหนาวมาใส่เสื้อไอ้ กันฝนมานะคะตอนมื้อเช้ามีฝนตกตอนนี้มีหิมะลง ก็คงจะเป็นแบบนี้ หมดมื้อแล้วจ้ะ เนาะ ซิมก่อน จากที่กินกาแฟแล้วนะคะตีจะมาตำน้ำพริกกะปิกับบานนะจ๊ะเนาะ มาตำบานปลาก้อยค่ะเพราะว่าตีตำบะแสบนะจ๊ะปลาก้อยแล้วบอกสูตรเนาะ เราไปพริกดูจ้ะ แล้วหลังจากนั้นเราจะไปกิน ราดหน้ากันค่ะ ตีใส่กระเทียมไปแล้วนะคะตีก็ใส่กระเทียมพริกไปแล้วจ้ะเราจะมาโขลกกันนะ
ขากล้องจะไม่มีเหรอ
เดี๋ยวโขลกกันค่ะ นี่ใส่กะปิไปแล้วค่ะ1ช้อน ช้อนเท่าไหร่
ช้อนหนึ่งช้อนนั่นแหละเขาไม่ใส่กะปิเยอะหรอกแต่ว่าเราจะตำเยอะไงเราก็ใส่กะปิเยอะ
ประมาณช้อนครึ่งนะคะ กุ้งไปแล้วค่ะ
แล้วก็ตำรวมไปเลย
ตำ ใส่น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บนะคะ แต่ว่าน้ำตาลปี๊บแบบนี้ไม่มีเรามีแบบเป็น อะไรเป็นงบเหรอน้ำตาลงบเหรอ
ต้นแฮมมีไหมน้ำตาลแบบโตนดไอ้น้ำตาลอันนี้บ้านเรา
ที่นี่ถูก ที่
ร้านแขกเหรอ
ที่อะไรนะ
มีมะนาวใส่2ลูกนะ ประมาณ
ประมาณ 2 ลูกเพราะว่าเราใส่อันนี้เยอะ
เพราะว่า กะปิเยอะ
กะปิเยอะค่ะ
อันนี้ตำกลับบ้านด้วยจ้ะ <laughs> เพราะว่าตัวเองตำไม่แซ่บ ก็มาเอาสูตรกับป้าก้อย
ซื้อน้ำตาลจากที่ร้านแล้วก็
เยอะหน่อยนึง
ลืมหยิบมาอีก
พอไหม
หน่อยนะโอเค
โอ้ย
ค่อยๆเดี๋ยวเราก็ค่อยๆเติมเอา สามรสต้องให้มันมาพร้อมๆกัน รสนะคะ
สูตรนี้ไม่ใส่ผงชูรสนะคะ สูตรป้าก้อยค่ะ
สูตรป้าก้อยไม่ใส่ชูรสค่ะ
ป้าก้อยบอกว่าไม่เคยใส่ชูรสเลยทำกับข้าวนอกจาก ทอด
นอกจากเจียวไข่ค่ะ
เจียวไข่ กับส้มตำใช่ไหม
ส้มตำก็ไม่ใส่นะ
เหรอ ไม่ตำก็ไม่อร่อยแล้ว
อร่อยป้านะ
อร่อยป่ะ
ไอ้ไม้มันก็ใส่มาเยอะแล้วนะ
เสร็จแล้วค่ะน้ำพริกกะปิสูตรป้าก้อยจ้า นี่จ้าน้ำปรุงราดหน้านะคะ สูตรป้าก้อยนะจ๊ะเนาะ ใครอยากดูสูตรไปดูที่ช่องป้าก้อย นอร์เวย์นะคะ
เอาน้ำมาเลยจะตกเลย
เอามาแล้วจ้าแล้วก็มีเส้นป้าก้อยพัด นะคะ เรียบร้อยนะคะ เราก็มีหน้าที่มากินค่ะที่นี่ มาเด้อจ้าเด้อกินน้ำกันห่อนๆแซ่บๆจ้า จ้า ต้องเอาเยอะนะหนูเอา เส้นเยอะ
เส้นน้อยๆกินไอ้นี่
กินน้ำเยอะๆ
ไม่ได้ให้กินเส้น ไม่เหมือนคุณสามีเนี่ยโอ้โหนางโกยเส้นเนี่ยนะ บอกเธออย่าไปกินเส้นเยอะมันอ้วน
เมนูแซ่บๆนานๆได้กินทีนะนี่
กินทีแล้วกินที
กินที
กินกันจัง
นี่เห็ดผึ้งหวานด้วย ผักเยอะๆ เดี๋ยวช่วงนั้นเราจะทำ ไปปลูกคะน้าให้กิน ทำราดหน้ากินกันเนาะ
อ๋อ
ใส่เห็ดเยอะๆจ้ะ
มาเลยค่ะเพื่อนๆ
ชอบกินเห็ด นี่จ้า แล้วตีก็จะปรุงหน่อยนึงจ้ะ
เอาที่สบายใจอ่ะ
ปรุงหน่อยเดียวไม่ปรุงเยอะ
ใส่น้ำส้มนิดเดียวน้ำส้มมันเปรี้ยวป้าว่าป้าไม่ได้ผสมอะไรเลย
เนาะ ปรุงกันค่ะอันนี้เป็นพริกไทยดำ
พริกไทยป่นนะคะ
พริกไทยดำป่น ใส่พริกไทยเยอะๆมันจะได้ลดความอ้วน แม่นบ่ล่ะ
กินไปทั้งซองเลยไหมอ่ะ
<laughs>
นี่ค่ะเพื่อนๆความหนืดนะคะ
หนืดหนืด
ความหนืดต้องหาปลาหมึกค่ะป้าก้อยชอบปลาหมึก
เนาะ
ปลาหมึกกับเห็ดมันเหมือนกันเลยค่ะโอ้โห
นี่ไง <laughs> มาอยู่นี่หมดแล้ว
นางคิดว่าเห็ดค่ะที่ไหนได้ปลาหมึกล้วนๆค่ะ
นี่ไหนได้ปลาหมึกอยู่นี่เอง
ปลาหมึกมันหวานมัน คราวที่แล้วป้าทำมาปลาหมึกอร่อยมากค่ะเพื่อนๆ เอาเลยค่ะรับประทานเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะเอาพริกไง เอาพริกก่อนชอบพริก
ถ้าใส่น้ำซุปเยอะๆแล้วมันจะอร่อยนะ
ใช่
ถ้าแห้งๆมันไม่อร่อยไอ้มันจะหนืดมันจะอะไรงั้น หาปลาหมึกกันนะคะ
ปลาหมึกมันอยู่นี่หมดละ
ปลาหมึกแหมเขานึกว่าเห็ดค่ะเขาโอ้โหควานใหญ่เลยที่ไหนได้ปลาหมึกล้วนๆค่ะแหม
แค่ตักก่อนได้ไหมได้เปรียบ
ค่ะ
เหมือนคนแก่เขาบอกว่าอะไรนะเวลากินไอ้น่ะ กินต้มปลาใช่ไหม เขาจะกินนั่นนี่เมื่อก่อนไม่รู้นะเขาจะกินไส้ปลากับ
ไอ้พุงปลาเรียกพุงปลา
พุงปลาใช่ แล้วนี้
ขอพริกไทยป้าหน่อย
เราก็ไม่รู้ก็ไปเขากินพอเราโตขึ้นเราถึงรู้ว่ามันอร่อย <laughs> ถึงรู้ว่ามันอร่อยตรงนั้นนี่เอง
อ่า
สมัยก่อนกับลุงเนาะ ลุงว่ามึงกินตัวไปเลยลุงเขาบอกนะกินตัวไปเลยเดี๋ยวเก็บแค่หัวกับท้องไว้ให้ก็พอเขาบอก
อ่า อ่า
พุงมันอะนะ ที่ไหนได้โตขึ้นเราเพิ่งรู้โอ้ไม่น่าล่ะคนแก่เขาถึงกินเนาะ มันอร่อยนี่เอง เดี๋ยวติชิมก่อนนะจ๊ะเด้อ
ป้าขวดพริกไทยหายค่ะขวดพริกไทยอันใหญ่ จะหายไปไหน ถามคุณสามีว่าไอ้ขวดพริกไทยมันหายไปไหนอะ
อะไร อันนี้อะไรปะ
น้ำตาลค่ะ
เนาะไม่เอาแล้วน้ำตาลมันหวานแล้ว
มาแล้วเหรอ
จ้ะ คือเป็นแดง
เอาตรงนั้นมันรอยต่อไง
ๆเหรอ
รอยต่อของโลก แล้วเราใส่อันนี้ได้เหรอ
ใส่ไปละใส่อีกหน่อย
วันนี้โอ้โหมันต้องใส่อันนี้เลยนะ ใส่แค่พริกอันนี้เนี่ยเผ็ดเลยล่ะ
โอ้ยพริกอันนี้จะเผ็ดเผ็ดพริกป่นจะเผ็ดเผ็ด
อ๋อไอเขามาจากออสโลอันเนี้ย
โอ้โหเผ็ดมากดูใส่แป๊บ มันเหมือนไม่เผ็ดเนาะแต่สีเผ็ดมาก
ใช่ไหม
ป่นปลาคอยใช่
มาค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ
พอดีเลย
ดีเลยเหรอ
ใส่น้ำส้มเข้าไปแล้ว
นะ
ไม่ต้องปรุงอะไรมากแล้ว แซ่บจ้ะ
กินเยอะๆกินเยอะ
เยอะ
ๆนี่ค่ะเพื่อนๆปลาหมึกเอาปลาหมึกก่อนเลยเราอ่ะนี่ค่ะ
ๆแซ่บจ้ะ นั่นแหละ เพื่อจะฟังทางนี้ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ จึงกินแล้วมึงมาสวัสดีเหรอค่ะ
มาสวัสดีไปแล้วกล้องตัวเองไง
ก็อย่างนี้แหละค่ะกินกันแบบบ้าน
ๆเนาะเนี่ยมันก็ว่ามีอะไรก็ทำ
แล้วให้กี่ดาวคะวันนี้
วันนี้เหรอ
ค่ะให้กี่ดาวคะ
ให้5 ดาว
ให้5 ดาวเลยเห็นไหม
ไม่ให้ไม่ได้ค่ะแต่จะไม่ได้กินอีก แล้วก็แบบว่าไม่ให้5 ดาวไม่ให้กินอีกนะ ให้กินครั้งเดียวใช่ไหมป้า
เดี๋ยวถ้าน่าจะเป็นหมี่กรอบหรืออะไรประมาณนั้นนะหาหมี่กรอบมาทำ
ซื้อหมี่ข้างล่างก็ได้
มันมีหมี่เส้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะสีเหลืองอ่ะ
มีไอหมี่พาสต้าไง
ทำได้เหรอ
ได้
มีอยู่ข้างล่างอ่ะ ป้าลงไปสองรอบไม่ได้สักที เคี้ยวโดนพริกพริกน้ำส้มค่ะเพื่อน อย่างเผ็ดเลยค่ะ ถ้าแบบ ถ้าเคี้ยวโดนมันเหมือนมันชืดขึ้นจมูกเลยนะ
หอมเต้าเจี้ยวเนาะ
ราดหน้าถ้าไม่มีเต้าเจี้ยวนะ
แบบไปเอาทิชชู่ก่อนนะ
นี่ลูกเลย
กินจะหมดละจ้ะ ก็แกอิ่มไปละ
ฮะเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวเราก็จะมีกาแฟรอบสองกับคุกกี้ต่อนะคะ
กาแฟรอบสอง
กินกันนะเกิดมา ไม่ใช่กินเพื่ออยู่นะคะเนี่ยอยู่เพื่อกินจริงๆ ค่ะยังไงป้าก้อยก็ขอขอบพระคุณมากนะคะสำหรับคลิปนี้ สำหรับกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าก้อยนะคะขอบคุณมากค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
น้องทานกับซิบ๊ายบายด้านในกับซิบ๊ายบายให้กันเดิน
ค่ะ
ตอนคลิปหน้าจ้าสวัสดี
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย